สวัสดีท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้เสนอเรื่อง คัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติ สำหรับเรื่องที่จะเล่านี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ คุณผู้ฟังครับ คัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติ ได้บันทึกไว้ว่า สามีภรรยามีกรรมร่วมกันมา ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าไม่มีกรรมร่วมกันมา ก็ไม่อาจอยู่ร่วมกันบ้านหลังเดียวกันได้ บุตรธิดาคือหนี้ ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ ไม่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน ดังนั้นสามีภรรยาที่มีกรรมดีร่วมกันมา ย่อมสมานสามัคคี รักใคร่กลมเกลียว ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ส่วนสามีภรรยาที่มีกรรมชั่วร่วมกันมาแต่อดีตชาติ ย่อมทะเลาะเบาะแว้ง บ้านแตกสาแหลกขาด อาจไม่อยู่ร่วมกันได้จนวันตาย ส่วนบุตรธิดาที่มาทวงหนี้เป็นลูกที่ไม่เอาไหน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่วายเว้น บุตรธิดาที่มาใช้หนี้ จะสำรวมระวัง รู้คุณทดแทนคุณไม่กล้าทำให้พ่อแม่ชอกช้ำใจ ชาวโลกทุกคนเกิดมาต่างหนีไม่พ้น ภพ พราก ทุกข์ สุข เศร้า อภัย แค้น รัก ชัง นี่คือผลแห่งของกรรม ปลูกเหตุเช่นใด ย่อมได้ลิ้มผลเช่นนั้น ไม่ว่าจะเหตุใดหรือผลใด ล้วนหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้นครับ หนึ่ง มาทดแทนคุณด้วยบุญในอดีต ที่ได้สั่งสมร่วมกันมา ด้วยพระคุณที่มีต่อกัน จึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกัน เราเลือกเหล่าบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกกตัญญู เขามาเพื่อทดแทนคุณ เป็นเด็กดี ฉลาด เชื่อฟัง เขาเหล่านี้ไม่มีทางจะทำอะไรเสียหาย ให้พ่อแม่ ต้องกัดกุ้มกังวลใจ สอง มาล้างแค้นด้วยกรรมในอดีตที่ได้สร้างร่วมกันมา จึงได้มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกหลานกัน เมื่อเติบใหญ่ก็จะกลายเป็นลูกล้างผลาญ ทำให้ครอบครัวล่มสลาย เราเรียกบุตรธิดาเหล่านี้ว่า ลูกทรพี เขามาล้างแค้น ดังนั้นอย่าได้ผูกเวรไว้กับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอก ยังพอป้องกันได้ แต่นี่เกิดมาเป็นลูกหลาน ในบ้านในตระกูลแล้ว จะทำอย่างไรดี ดังนั้นอย่าทำร้ายใคร อย่าฆ่าแกล้งกัน เพราะต่างคนต่างก็รักตัวกลัวตายเช่นกัน สาม มาทวงหนี้ ชาติก่อนหนหลัง พ่อแม่เป็นหนี้ไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน หนี้ที่ว่าคือหนี้เงิน ไม่ใช่หนี้ชีวิต เขาจึงเกิดมาเพื่อทวงหนี้คืน หากเป็นหนี้กันน้อย เกิดมาให้ดูแลปีสองปี เขาก็ตาย เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ เมื่อใช้หมด เขาก็ไป ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจคุณ หากเป็นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจนเติบโต จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้นก็ตายวันนั้น เขาไม่อยู่รับใช้เรา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดก็จากไป สี่ มาใช้หนี้ ชาติก่อนหนหลัง เขาเป็นหนี้พ่อแม่ไว้ ไม่ได้ชดใช้คืน เมื่อเขาเกิดมาในชาตินี้ จึงต้องทำงาน หาเงิน เหน็ดเหนื่อย เพื่อเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็อยู่ที่ว่าเป็นหนี้พ่อแม่มาก หรือน้อยเพียงใด หากเป็นหนี้มาก ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดี หากเป็นหนี้พ่อแม่น้อย ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพ เหมือนที่เราเคยพบเห็น เลี้ยงพ่อแม่ประหนึ่งคนรับใช้ในบ้าน เพราะอะไร เพราะมาใช้หนี้กรรม ลูกประเภทนี้ แม้จะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ก็หล่อเลี้ยงแค่กาย ไม่หล่อเลี้ยงจิตใจ เลี้ยงดูโดยปราศจากความเคารพ และความกตัญญู ซึ่งต่างจากบุตรที่เกิดมาเพื่อทดแทนคุณ ประเภทนี้ไม่เพียงแต่หล่อเลี้ยงกาย ยังหล่อเลี้ยงจิตใจบุพการีด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ หลักธรรมทั้งหมดสี่ข้อนี้ นั้นไม่ใช่เพียงแค่ลูกหลาน ยังรวมถึงญาติพี่น้อง และคนรอบข้างทั้งหลาย ที่เราได้รู้จัก และเคยได้อยู่ร่วมกันมา หากแต่เป็นเพราะกรรมที่ก่อกันมาหนักหนาหรือเบาบาง หากบุญคุณความแค้นหนักหนา ก็เกิดมาเป็นสามีภรรยา และลูกหลานพี่น้อง หากบุญคุณและความคับแค้นเบาบาง ก็เกิดมาเป็นญาติสนิทมิตรสหาย คุณเดินซื้อของในตลาด อยู่ๆคนแปลกหน้า ก็ยิ้มมาให้คุณและคุณก็ยิ้มตอบกลับ ล้วนเป็นบุญกรรม แต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกขัดหูขัดตา แถมไม่พอใจใส่ฝ่ายตรงข้ามอีก นี่ก็ล้วนเป็นบุญกรรม แต่ชาติปางก่อน เมื่อเข้าใจในกฎแห่งกรรมเหล่านี้ เราจะได้ไม่ผูกกรรมด้านดำเพิ่ม แต่จงผูกกรรมด้านขาว ซึ่งเป็นกรรมดีจะดีกว่าครับ แล้วจะแก้ไขอย่างไร หากเราและลูกหลานผูกกรรมที่ไม่ดีต่อกันมา แต่ชาติปางก่อน คำตอบก็คือ นำพาลูกหลานเข้าวัด หมั่นบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ศึกษาพระธรรม เมื่อต่างฝ่ายต่างศึกษาธรรม ย่อมแปลกรรมร้ายให้เป็นกรรมดีได้ ย่อมคลายความจองจำ คับแค้นให้สลายคลายลงได้ เช่นนี้ที่เราเรียกว่า เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ